ถ้าข้อสอบจะโหดร้ายทารุณจิตใจเราขนาดนั้นเขาจะถามถึงว่าลำต้น ถ้าเอามาฝานแล้วส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์จะเป็นยังไง โอเคไหมลูกได้เลยคะ monocot monocot แปลว่าพืชใบเลี้ยงเดี่ยวโอ้ยไม่รู้นะคะ dicot dicot เขาเรียกว่าพืชใบเลี้ยงคู่ พืชใบเลี้ยงเดี่ยวค่ะ ถ้าเกิดหนูดูดีๆ นะลูกนะคะ หนูจะพบว่า vascular bundle หรือ xylem phloem มาลูก บริเวณที่ลำเลียงน้ำและอาหารนะลูก มันจะกระจายตัวไม่มีทิศทางอะไรเลย กระจายมั่วไปหมดเลยอะลูกนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพืชใบเลี้ยงคู่ แล้วน้องเอาต้นพืชใบเลี้ยงคู่เนี่ยมาฝานนะครับ ถ้าเอาต้นแก่ๆเราก็จะเจอวงปีอะเนาะ แต่ถ้าเกิดเอาต้นยังสดๆ เป็นต้นเล็กๆ เขียวๆว่าแก เราจะพบว่า vascular bundle หรือ xylem phloem มาลูกจ๋า มันจะเรียงตามแนวรัศมีอย่างเงี้ยจ้ะ มันจะเรียงตัวเป็นระเบียบจ้ะลูกจ๋า เพราะฉะนั้นครับเด็กๆครับ พืชใบเลี้ยงเดี่ยวท่อลำเลียงกระจัดกระจาย ก็จำง่ายๆว่าถ้าเกิดแกเก็บของไม่เป็นระเบียบกระจัดกระจายแกก็อยู่คนเดียวไปพืชเลี้ยงเดี่ยว แต่ถ้าเกิดว่าแกเรียงตัวทุกอย่างเป็นระเบียบอย่างเงี้ยลูกนะคะ ก็คือแกก็จะมีคู่โอเคไหมลูกแกทำงานดีแล้วนะคะใช่คนไม่ชอบคนไร้สาระแล้วนะเด็กๆคะฉะนั้นท่อวางตัวเป็นระเบียบคือพืชใบเลี้ยงคู่ ท่อกระจัดกระจายเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยว